สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม บ่ายนี้ก็จะมาตัดยอดทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่ผมได้ลงไปเมื่อเช้านี้ ที่บอกว่าจะมาตัด ตรงยอดประธานใหม่นะครับ ตัดกิ่งนี้ออกแล้วเลือกเอากิ่งโน้น เป็นกิ่งประธานนะครับ กิ่งที่อยู่ฝั่งโน้น ก็เป็นทุเรียนที่ป่วยเมื่อปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับว่าตัดตรงไหน บางทีเพื่อนๆอยากจะเห็นนะครับ ว่าทำไมต้องตัดออก เดี๋ยวผมขึ้นบันไดนิดนึง ก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ สูงนะครับ เดี๋ยว น่าจะถึงอยู่ครับ ขั้นสุดท้ายพอดี ปิดหน้าปิดตา นี่ครับ ตัดกิ่งนี้นะครับ ตัดตรงนี้ เนี่ย ครับเขาเปื่อยนะครับ เปื่อยจากมีปัญหาในเรื่องของเชื้อราเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ดีแล้วแหละแต่ว่ากิ่งมันจะเอียงไปฝั่งโน้นนะครับ ผมก็เลยจะเลือกเอากิ่งนี้ ซึ่งดูแล้วเป็นกิ่งที่สมบูรณ์นะครับ ดูแล้ว นี่ครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะมองไม่เนี่ย กิ่งนี้นะครับ ก็จะตัดตรงนี้เลย เนี่ยตัดตรงนี้นะครับ ใช้เลื่อยมาตัดเนาะตัดตรงนี้ออก ตัดแล้วก็จะมีปูนแดงมาป้ายเอาไว้นะครับ ป้ายเอาไว้นิดนึงเนาะ ก็ขึ้นไปประมาณ เมตร 40-50 เซนนะครับขึ้นไป ผมตัดเอานี้นะครับตัดเอากิ่งนี้เลย เดี๋ยวลงไปตั้งกล้องนะครับ ลงไปตั้งกล้องก่อน อาจจะลำบากนิดนึง สูงนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ ก็มีปูนนะครับปูนเชี่ยวหมาก หลังจากตัด ก็ป้ายเอาไว้อันนี้ก็เลื่อยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน นี่ครับ ไปแล้วไปตัดยอดนะครับ ครับตัดแล้วครับ เหนื่อย <laughs> ขึ้น เรียบร้อยเดี๋ยว กล้องออกก่อน เดี๋ยวก่อน ดูก่อนนะครับดูก่อน นี่ครับตัดออกแล้ว มานี่เลยเนาะ ใบเยอะนะครับ ถ้าขึ้นตรงๆก็คงจะไม่ตัดนะครับ อันนี้เขาไปฝั่งโน้นเนาะ เดี๋ยว ดูทรงนะครับเนี่ย ตัดออกแล้วจะเป็นแบบนี้ ถ้ามาดูมุมนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวดูมุมนี้นะครับ ทั้งร้อนทั้งร้อนทั้งเหนื่อย ขึ้นบันไดเนาะ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวกิ่งนี้ก็จะขึ้นเหมือนกันแต่กิ่งฝั่งโน้นมันจะยาวกว่านะครับ กิ่งฝั่งโน้นมันอยู่สูงกว่ากิ่งนี้เนาะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นนะครับ ถ้ากิ่งนี้เหมือนจะพุ่งเราก็มาตัดขยับลงมาเลือกเอากิ่งใหม่นะครับ เลือกเอากิ่งฝั่งนี้เนาะ นี่ครับ นี่เลือกเอากิ่งที่อยู่ด้านล่าง เพื่อให้ออกด้านข้างนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวกิ่งตรงนั้นผมลงมามันต้องไปเอาขึ้นนะครับ กิ่งนั้นเนาะ มันโดนตัวผม ลงมาเกาะที่ตรงนี้ ก็ประมาณนี้ครับผม บ่ายนี้นะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมง ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ